สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Mazda มังกรดำนะคะทุกท่าน สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะพวงมาลัยเป็น power ค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ พร้อมใช้เข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะทุกท่านเครื่องยนต์ดีเซลเลขทะเบียนสวยๆนะคะ เครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นภาษีเต็มมีเล่มครบนะคะทุกท่าน นี่นะคะคือหน้าเล่มทะเบียนนะคะทุกท่าน Mazda นะคะสี่สูบ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สีสันรอบคันนะคะ มีสีซีดบ้างบางชิ้นนะคะ ตามอายุการใช้งานตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน มีบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ตามสภาพรถยนต์มือสองนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้ตามสมควรนะคะทุกท่าน สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่ไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ อย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ